สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวหลามกันนะคะ นี่ค่ะ เราเตรียมบั้งข้าวหลามไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แช่ข้าวเหนียวดำค่ะ วันนี้ทำข้าวเหนียวดำสองแบบนะคะ แบบผสมข้าวขาวกับไม่ผสมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำกะทิลงไปได้เลยค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยนะคะ ไม่ทำหวานมากนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่ถั่วแดงที่เราต้มไว้นะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ คลุกให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอได้ที่นะคะ เราก็จะตักแล้วก็กรอกลงไปในบั้งข้าวหลามนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ พอกรอกเสร็จเราก็จะเอาใบเตยนะคะ ปิดปากไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปต้มก่อนนะคะ นำไปต้มแบบนี้นะคะ พอให้สุกนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปย่างไฟนะคะ ตอนนี้ก็มืดมากแล้วนะคะ เราก็ทำการย่างไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทุบดูนะคะว่าข้าวหลามของเราจะเป็นยังไง น่าทานมากๆค่ะทุกคน อร่อยค่ะ